ชาวบ้านในตำบลบ้านป้อมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตอนนี้แต่ละครอบครัวอยู่กันอย่างหวาดผวาครับเนื่องมาจากว่ามีคนร้ายนะครับเข้าไปลักทรัพย์ไม่เว้นแต่ละวันบ้านไหนที่ต้องการออกไปทำธุระนอกบ้านก็ต้องปิดประตูอย่างมิดชิดบางบ้านนะครับถึงกับมีการจัดเวรยามเฝ้าเวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายเข้ามาในบ้านบางหลังนะครับก็มีการขุดหลุมพรางเพื่อจับโจรครับไปติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำทีมข่าวภาคสนามครับ
คุณผู้ชมครับผมเดินทางมาที่ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาต้องบอกเลยครับว่าพื้นที่แห่งนี้เกิดเหตุโจรขึ้นบ้านอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมครับว่าภายในหนึ่งเดือนนั้นมีโจรขึ้นบ้านมากกว่าสิบครั้งเลยทีเดียวทำให้ชาวบ้านหลายคนต้องหาวิธีในการป้องกันไม่ให้โจรเหล่านี้มาก่อเหตุขึ้นบ้านอีกครับ
ชาวบ้านตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครศรีอยุธยาต้องยืนจับกลุ่มคุยกันวิพากษ์วิจารณ์ถึงคนร้ายที่ก่อเหตุเข้าไปขโมยทรัพย์สินภายในบ้านเรือนไม่เว้นแต่ละวันส่วนใหญ่จะถูกคนร้ายงัดบ้านช่วงกลางวันซึ่งเป็นช่วงที่ไม่มีคนอยู่บ้านขโมยทรัพย์สินเป็นเงินทองรวมถึงข้าวของที่สามารถนำติดตัวไปได้เช่นเดียวกับนายสุทธิการเล็บเหล็กเจ้าของบ้านหลังนี้ก็ตกเป็นผู้เสียหายภายในสองเดือนถูกโจรเข้าบ้านถึงสามครั้งสูญเสียทรัพย์สินไปไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนบาท
แต่ตอนที่เข้ามาก็ มาทางกำแพงนะ
ปีนปีนรั้วเข้า
อืมแล้วมาตรงหลังบ้านนี่เลยครับ
ครับมันมันปีนเข้าข้างหน้าต่าง
นางลัดดาวันกำนันตำบลบ้านป้อมบอกกับทีมข่าวว่าตำบลบ้านป้อมมีทั้งหมดสิบเอ็ดหมู่บ้านก็ล้วนถูกโจรเข้าไปก่อเหตุขโมยทรัพย์สินทุกหมู่แม้ผู้เสียหายจะแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตามแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีกจนสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากซึ่งตอนนี้ผู้นำท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านและอบต.ต้องจัดเวรยามตระเวนดูแลความปลอดภัยให้ลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก็ดูแลคือให้ ขอหน่วยงาน อ องค์กรบริหารส่วนตำบล นะคะสนับสนุน รถสายตรวจอปปล ก็ออกตรวจ
ตำบลบ้านป้อมหมู่บ้านที่มีโจรชุกชุมมากที่สุดคือหมู่สามและหมู่สี่โดยคนร้ายเข้าไปขโมยทรัพย์สินต่อเนื่องมาเป็นเวลากว่าสองเดือนแต่ละเดือนก่อเหตุนับสิบครั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่บอกว่ากลุ่มคนที่น่าสงสัยมากที่สุดคือกลุ่มของวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดในหมู่บ้านและบุคคลนอกพื้นที่ที่มาอาศัยทำกินภายในหมู่บ้าน
ประธานกำนันเนี่ยออกวิ่งตรวจเนี่ย บางทีมันเห็นเราเนี่ย มันก็สตาร์ทรถวิ่งเข้าบ้านกันไปแล้วเราก็ได้แค่ปามไงพี่อย่างตำรวจมาเหมือนกันบางทีมาฉายสปอตไลท์มันก็หนีกันหมดแล้วพี่กระจัดกระเจิงกันหมดแต่วันหลังจากนั้นเขาก็มาก่อตัวกันอีก
ครับ
คุณตาจำรุนและคุณยายบุญสนองสุขสวัสดิ์ชาวบ้านตำบลบ้านป้อมหมู่สามแม้จะไม่เคยถูกโจรขึ้นบ้านแต่ก็รู้สึกหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้องคอยระมัดระวังทุกฝีก้าวของโจรแสบทำทุกวิธีที่จะช่วยป้องกันโจรขึ้นบ้านของตนเองสองตายายบอกว่าทุกครั้งที่เข้าออกบ้านจะล็อกประตูไว้อย่างแน่นหนานำสุนัขมาเลี้ยงช่วยเฝ้าบ้านตลอดจนขุดหลุมพรางซึ่งมีความลึกประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรอยู่รอบบ้าน
มันไอ้พวกนี้มันจะเข้าเช้ามืด
ครับ ให้ยายเป็นคนนอนก่อน
ครับ
จ้ะ
แล้วก็ส่วนตานี่คือเป็นคนเฝ้ายาม คุณยายนอนถึงกี่ทุ่มตื่น
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน แล้วหลังจากเที่ยงคืนไป
ค่ะ เป็นอย่างนี้ของเขาละ
ผมละผมตลอด
อ่า ต้องมาเฝ้าต่อ
นอนไม่ค่อยหลับอะ
มันไม่รู้ว่าหมาเห่าหรือว่ากรอกแกรกนี่ต้องลุกขึ้นดูเลยล่ะ
ระวังมาก กลัวว่าถ้ามันถึงตัวกลัวมันจะตีเราตายถ้าเราไม่มีอะไรเงี้ย
สำหรับคนร้ายเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถติดตามจับกุมได้เพราะไม่มีหลักฐานแน่ชัดขณะนี้มีเพียงรอยนิ้วมือแฝงที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนำไปตรวจสอบและข้อมูลของกลุ่มผู้ต้องสงสัยบางส่วนเท่านั้นซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวคนร้ายโดยสอบถามพยานแวดล้อมเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
คือลักษณะอย่างนี้ข้อมูลของตำรวจเนี่ย หมายความว่าถ้ามีคนมาแจ้งเราก็จะรู้ว่าเหตุเกิดกี่ราย
อ่า
ในพื้นที่ไหนบ้าง
ครับ
จุดไหนบ้างนะครับ อย่างดูแผนที่ข้างหลังเนี่ย
อืม
มันจะมีอยู่ยี่สิบหกตำบลนะนะ
ครับ
ถ้าเกิดเขาไม่มาแจ้งความ เราก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้
อืม
นะครับ ในการที่เราจะรู้ว่ามีข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายยังไง
ครับ
ก็ต้องให้ผู้เสียหายอ่ะช่วยมาแจ้งความหน่อย
พันตำรวจเอกสมบัติชูชัยยะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยภายหลังจากทราบว่ามีคนร้ายตระเวนลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชนก็ลงพื้นที่ตรวจสอบซึ่งยอมรับว่าบริเวณดังกล่าวอยู่ห่างจากตัวเมืองและยังเป็นรอยต่อระหว่างเขตพระนครศรีอยุธยาและบางบานอย่างไรก็ตามได้สั่งการให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเข้มงวดติดตามตัวคนร้ายและขอความร่วมมือตำรวจชุมชนตำบลบ้านป้อมเพิ่มความถี่ในการตรวจตรามากยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับเรื่องของคดีนั้นตอนนี้ตำรวจทราบเบาะแสของคนร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคาดว่าคนร้ายนั้นน่าจะเป็นพวกที่ติดยาเสพติดอยู่ในพื้นที่ในขณะเดียวกันตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วครับ
เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนครบาลนะครับได้ติดตามไล่ล่าแก๊งลักรถจักรยานยนต์รายใหญ่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับขณะที่คนร้ายกำลังขโมยรถจักรยานยนต์ที่แฟลตดินแดงครับหลังจากนั้นก็มีการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่สุดเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการวิสามัญหัวหน้าแก๊งรายนี้สำเร็จครับไปติดตามรายงานกับคุณวรพันธ์สุขแก้วทีมข่าวภาคสนามครับ
ตำรวจชุดสืบสวนนครบาลวิสามัญนายกรันหรือโก้เสนีวงศ์ณอยุธยาผู้ต้องหาหลังก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์ภายในแฟลตแปดดินแดงซึ่งตำรวจไปเฝ้าจุดดังกล่าวหลังได้รับรายงานว่ามีการโจรกรรมรถจักรยานยนต์บ่อยครั้งจนพบนายโก้ผู้ต้องหาที่ตรงตามหมายจับถึงห้าหมายกำลังโจรกรรมรถจักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีดำก่อนเกิดเหตุการณ์วิสามัญในครั้งนี้ หลังจากที่คนร้ายครับได้โจรกรรมรถจักรยานยนต์บริเวณแฟลตแปดดินแดงก็ได้ใช้เส้นทางตรงจุดนี้ครับหลบหนีก่อนที่จะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญบริเวณซอยหมอเหลงครับ จากจุดนี้ขับไปอีกหนึ่งกิโลเมตรจะเป็นทางเข้าออกชุมชนหมอเหลงซึ่งคนร้ายได้ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวซ้ายเพื่อหลบหนีไปยังถนนเลียบคลองมักกะสันแต่รถเกิดล้มจากนั้นวิ่งหนีพร้อมชักปืนยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงสี่นัดจนสุดท้ายถูกยิงสวนกลับทำให้คนร้ายรายนี้เสียชีวิตคาที่ ท่านผู้ชมครับตรงจุดนี้ครับเป็นจุดที่ทางตำรวจได้มีการวิสามัญแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์รายใหญ่ที่สุดฮะซึ่งตรงจุดนี้เองฮะจะอยู่ใต้ทางด่วนดินแดงที่ตัดกับแยกหมอเหลงครับ
สำหรับคนร้ายรายนี้เนี่ยมันก็มีประวัติการก่อ เหตุลักทรัพย์เรื่องรถเนี่ยจำนวนมากนะครับที่มีหมายจับอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งธนนะครับหรือว่าฝั่งนครบาลฝั่งตำรวจ พระนครนะครับก็มีทั้งหมดเนี่ยห้าหมายจับนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการตรวจสอบอีกว่าจะมีเกี่ยวพันโยงไปถึงเรื่องอะไรหรือว่าแก๊งลักรถใหญ่โตขนาดไหนนะครับเดี๋ยวก็จะขยายผลต่อไปครับ
จากประวัติผู้ต้องหาเชื่อว่าน่าจะเป็นแก๊งโจรกรรมรถจักรยานยนต์รายใหญ่ในกรุงเทพมหานครและต้องทำยอดขโมยรถขั้นต่ำ ยี่สิบ คันต่อหนึ่งเดือนและเคยถูกจับกุมล่าสุดเมื่อเดือนเมษายนปีที่ผ่านมาก่อนหวนกลับมาเลือกก่อเหตุตรงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งชาวบ้านแฟลตแปดเขตดินแดงต่างบอกว่าบริเวณนี้นับเป็นจุดล่อแหลมที่คนร้ายเข้ามาโจรกรรมรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตามแฟลตอย่างง่ายดายซึ่งนายสมัยแสงชาติชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในแฟลตนี้มานานกว่าสี่ปีบอกว่าตนเองเคยถูกโจรกรรมรถจักรยานถึงสองครั้งเวลาห่างกันเพียงสามเดือนเท่านั้น
ที่ผมอยู่เนี่ยก็ของน้องชายก็หายไปคันหนึ่งแล้วของผมคันหนึ่งผมมาอยู่นี่ประมาณสี่ปีแล้วหายไปสองคัน
บริเวณแฟลตดินแดงจะแบ่งออกเป็นแฟลตสี่ชั้นและแปดชั้นโดยแฟลตสี่ชั้นจะเป็นของการเคหะแห่งชาติเข้ามาดูแลแต่ส่วนแฟลตแปดชั้นจะเป็นของนิติบุคคลจึงมีลานจอดรถเป็นสัดส่วนและมีรปภ.คอยดูแลซึ่งส่วนใหญ่รถจักรยานยนต์จะหายบริเวณแฟลตสี่ชั้นถึงแม้จะมีการป้องกันอย่างแน่นหนาจนทุกวันนี้ชาวบ้านต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาเพื่อลดปัญหานี้อีกทางหนึ่งครับพงศักดิ์พุทธานนท์ถ่ายภาพบรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้าไปติดตามเหตุคนร้ายนำระเบิดมาวางไว้ที่รถยนต์ทำให้เกิดระเบิดขึ้นนะครับและก็มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายขณะเดียวกันพลังของชุมชนคนในชุมชนช่วยกันเป็นหูเป็นตาในการป้องกันอาชญากรรมนะครับทำให้อาชญากรรมลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับ